สวัสดีค่ะ ปริตาเพจสร้างสรรค์ตัวเองด้วยตนเองนะคะ แสงสีเสียงไม่ค่อยพร้อม แต่ปริตาน่ะพร้อมนะคะ เพราะว่ามันมันมืดมืดยังไงไม่รู้เนาะ แต่ใจเราไม่มืดก็พอนะคะ มีความสุขทุกเวลาหลายๆคนอาจจะเป็นวันหยุดพักผ่อนนะคะ อาจจะหลายๆคนก็อาจจะทำงาน ก็ขอบคุณและโชคดีนะที่ที่เรายังมีงานทำนะคะ เพราะหลายๆคนปัจจุบันนี้ก็หลายๆคนก็ตกงาน เพื่อนๆหลายๆคนก็บอกว่าขายของยาก แล้วก็หลายๆอย่างอีกจิปาถะเงินหายากอะไรอย่างเงี้ย อ่า นะคะ แต่เรายังโชคดีที่มีงานทำ ปริตาก็ขอบคุณรายได้ เงินเดือนประจำของเรา ปริตาทำงานประจำนะคะ เพื่อนๆก็หลายๆคนที่มาติดตามก็อาจจะรู้แล้วแหละนะคะ เป็นพนักงานประจำ เป็นมนุษย์เงินเดือนมา ยี่สิบหก ปี ก็คิดไม่ไม่คิดว่าสิ่งนี้นะคะจะมาเปลี่ยนแปลงด้วยโควิด สิบเก้า <laughs> เพราะว่าเราต้องเอ่อเรียนรู้ในการช่องทางที่หารายได้ให้เพิ่มขึ้นนะคะ รูทางเข้าของเงินมีรูเดียวคือเงินเดือนนะคะ อ๋อมียังมีของบริษัทยังโชคดีที่ยังมีเงิน ลงทุนนะคะ มีลงทุนในกองทุนรวม มีกองทุน แล้วก็มีหุ้นนะคะ ซึ่งปริตาชอบ แต่ว่าช่วงนี้จนลูกสาวพูดว่าแม่ไม่พูดถึงเรื่องหุ้นหรอ แม่ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องหุ้นเลย พูดแต่เรื่องของแอป Hello Go นะคะ ปริตาก็เลยบอกว่า ปริตาไม่ไม่ไม่ได้พูดเลย เพราะว่าหุ้นมันลง หุ้นตก อ่า หุ้นมันตก ปริตาก็เลยแบบไม่ได้พูดเนาะ ถ้าพูดไปมันก็เศร้า <laughs> พูดไปก็เศร้าก็เลยบอกว่า อ่า จากที่โควิด สิบเก้า นะ ปริตาโดนหักเงินเดือน เป็นมนุษย์เงินเดือนเนาะ โดนหักเงินเดือน คือบังคับหยุด แล้วก็หักเงินเดือน อย่างน้อยสองวันนะคะ ในฐานะเป็นหัวหน้าแผนก อืม ก็เลยโดนตรงนั้นไป ซึ่งเราก็เงินเดือนไม่เยอะ ไม่เยอะ เพราะว่าสมัยนั้นที่เรามาทำงานนะคะ เราไต่เต้าจากเป็นพนักงานธรรมดา ซึ่งยังไม่ได้จบอะไรเลยนะคะ จบแค่มหก ปริตาก็มา มาทำงานที่กรุงเทพ ก็มาเรียนต่อมสธนะคะ เพื่อนๆที่เรียนมสธมีไหม ปริตาภูมิใจมาก ตอนนั้นคือมีไฟ มีไฟในการเรียน เรียนมสธเนาะ มหกก็เท่าไหร่สิบแปด สิบเก้า แต่ว่าปริตามาเริ่มงานที่เนี่ย ที่ที่ปริตาทำงานประจำอยู่ทุกวันนี้คือตอนอันนั้นอายุยี่สิบนะคะ ปริตาก็เรียนมสธไปจนจบนะคะ ซึ่งที่แรกก็ดรอปไว้เพราะว่าเพื่อน เพื่อนคนที่เรียนด้วยกันอ่ะ เขา drop ไว้แล้วเขาก็ไปเรียนพยาบาลนะคะ แต่ปริตาก็ เอาไงดีวะ จะต่อหรือไม่ต่อดี คือคือตามเพื่อนไงคะ แล้วสุดท้ายเราก็เรียนวิชานั้น เอ่อ สาขานั้น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่อ สาขานั้นแหละ จนจบนะคะ ก็ใช้เวลาไป สี่ห้า ปีนะ ซึ่งปริตาแบบอ่านหนังสือเอง ตอนนั้นอ่านหนังสือยังมีไฟไง ยังวัยวัยรุ่นอยู่เนาะ อ่านตื่นตีสี่ตีห้ามานั่งอ่านหนังสือแล้วก็ไปสอบ มสธจะเป็นแบบนั้นเนาะ อ่า ไปสอบตามโรงเรียนต่างๆของรัฐบาลอะ วัด วัดท่าทอง มัธยมวัดท่าทอง โรงเรียนพระโขนงพิทยาลัยอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งปริตาอยู่แถวหอพักของโรงพยาบาลเนาะ เป็นหอพักที่ทำงานเนาะ ก็โชคดีอยู่ใกล้ๆแถวไหนเขาก็จะมีแจ้งที่ที่สอบไป ปริตาก็ไม่ต้องสอบไกลๆ แล้วก็หลังจากนั้นก็ จบแล้วก็รับปริญญาพ่อแม่ชื่นใจมาก ปลื้มใจมาก เป็นคนแรกในวงตระกูลที่ เรียนจบปริญญานะคะ คือทั้งส่งเงิน ตัวเองเพื่อตัวเองเรียนแล้วก็ส่งเงินให้แม่ ก็คือมีเงินเดือนน้อย แต่ว่าเราก็ยังส่งนะคะ ณ ตอนนั้นแล้วก็มีเงินเก็บด้วย ภูมิใจตัวเองโคตรภูมิใจตัวเองมากๆนะคะ ปริตา หลังจากนั้นก็แบบตั้งใจนะคะ ตั้งใจที่ทำงาน ตั้งใจทำงานเพื่อเก็บเงิน ตอนแรกก็ไม่ได้เก็บเงินแบบ นั้นก็ส่งแม่อย่างเดียวนะคะ ส่งแม่อย่างเดียวไม่ค่อยได้เก็บเท่าไหร่ หลังจากได้ เอ่อ คบ คบกับพ่อน้องปิงพิงนี่แหละ ก็เลยได้ เขาก็บอกว่าให้เก็บเงินเนาะ เออ เราก็ต้องขอบคุณเขา เอ่อ ให้เขาบอกว่าให้เก็บเงินบ้าง แล้วปริตาก็เลยเก็บเงิน อันแรกที่ปริตาลงทุนก็คือ ฝากประจำ ยี่สิบสี่ เดือนที่แบบว่า เป็น เอ่อ อะไรนะ ปลอดภาษี นี่คือการลงทุนครั้งแรกในชีวิตของปริตาคือเก็บเงินปลอดภาษี บัญชีปลอดภาษีเนาะ คือเงินเดือนมันก็น้อยแล้วมันไม่หักภาษีหรอก เออ แต่ดอกเบี้ยตอนนั้นก็นั่นแหละ สองปีเนาะค่อยได้ คือเดือนละพัน พัน พัน สองปี สองปีก็อะไร สองหมื่นสี่เนาะ สองปีแล้วก็ปริตาก็ฝากเข้าไปใหม่พันหนึ่ง แล้วก็อันเดิมพันหนึ่งก็เป็นสองพัน จาก สองหมื่นสี่ก็กลายเป็นสี่หมื่นแปด แล้วก็มีเนาะ หลังจากนั้นไปเรียนราม ก็เลยมีความรู้มากขึ้นในการรู้มากขึ้นไหมไม่รู้ แต่ว่าเห็นเพื่อนเขาพูดถึงเรื่องหุ้น ซึ่งปริตาว่าคนที่เล่นหุ้นอ่ะ เขาเป็นคนรวยเท่านั้นน่ะ ค่อยเล่นหุ้นได้ ปริตาก็แบบ อยากจะมีโมเมนต์แบบนั้นจริงๆนะ คือไม่รู้เรื่องหรอก ก็เลยไปลงทุนหุ้นนะคะ ไปลงทุนหุ้นตอนแรกก็เอาหนังสือจากหลานมานี่แหละ เป็นการลงทุนหุ้น เอ่อ การเปิดบัญชีออนไลน์อะไรแบบนี้ การเล่นหุ้นออนไลน์อะไรประมาณเนี้ย ปริตาก็เอามาอ่าน อ่านไม่จบหรอก ก็เลยไปขอเปิดบัญชีกับแบงค์แบงค์หนึ่ง แต่เขาบอกว่าต้องมีเงินทุน สองแสน ซึ่งปริตาไม่มี ก็เลยไปอีกแบงค์หนึ่ง เขาก็เลยบอกว่า เออ คุณมีลงทุนอะไรบ้าง ตอนนั้นปริตาก็มีฝากฟิก ฝากประจำเนาะ แล้วก็มีซื้อกองทุนรวมไว้บ้าง ก็เลยเขาก็เอามาให้หมด แล้วก็เลย เออ โอเคอ่ะ ก็ได้เริ่มลงทุนเล่นหุ้น ตอนนั้นอายุ สามสิบเก้า อืม เป็น เป็นช่วงจังหวะที่เป็นแบบ อืม อายุก็มากแล้วนะ นะคะ เพิ่งจะเล่นเป็น เพิ่งจะลงทุน แต่ก็เจ็บ เจ็บเยอะ เพราะว่าปริตาแบบเล่นด้วยความที่แบบเราไม่รู้เรื่องไง แต่อยาก แต่อยากเล่นค่ะ อยากลงทุนนะคะ อยากมีโมเมนต์คนรวยบ้าง คน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร คนจนเล่นหวย คนรวยเล่นหุ้นอะไรประมาณเนี้ย แต่ปริตาไม่ ไม่ได้ซื้อหวยนะ เพิ่งจะหลังๆเนี่ยที่มาซื้อลอตเตอรี่ มาซื้อหวยบ้างนะคะ ก็คือหลังจากนั้นปริตาก็เริ่มลงทุนศึกษาการลงทุนพันธบัตรรัฐบาลบ้างหรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ อาจจะมีกี่แบงก์อะ ปริตา สองสามแบงก์ ปริตาก็จะทด ทดลองซื้อแบงก์ไหนที่แบบว่ามีดอกเบี้ยมี มีอะไรที่ดีๆนะคะ มีคุณค่าต่อเราเงี้ย มี มีคุณค่าอยู่แล้ว แต่ว่าคือแบบว่าอันไหนที่ดีๆต่อเราเราก็ทดลองอะ ทดลองเล่นอะ ก็คือทดลองฝากอะ เรียนรู้อันไหนที่แบบมันได้น้อยหรือว่ามันแบบเราก็ปิดนะคะ ไม่มีปัญหาว่าเดี๋ยวนี้ส่วนมากมันมีแอปมีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ โมบายแอปอะนะคะ ตอนนี้ปริตาก็เล่นอันนี้อยู่ นี่นะคะ ที่เป็นเพื่อนๆเห็นไหม สีเหลืองๆ Hello Gold อะ เนี่ย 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 ปริตาเปิดเข้าไป Hello Gold นะคะ เพื่อนๆลองไปเซิร์ชดู อันนี้เป็นเข้าสู่กระบวนการซื้อทองละ ซื้อทองในแอปนะคะ ปริตาคิดว่าสิ่งสิ่งนี้มันเป็นแบบ มันจะสามารถ คือวันนั้นฟังโค้ชเป้นะคะ เรื่องของ เอ่อ เพจ Money Six Pack ซึ่งปริตาชอบฟังเรื่องของการเงิน อ่า เขาบอกว่าเก็บเงินวันละ สิบ บาทนะคะ สิบ บาทใส่กระปุก หรือ ห้า บาท บางคนไม่มีจริงๆ ห้า บาทได้ไหม หนึ่ง บาทได้ไหม อาจารย์จตุพล ฟังอาจารย์จตุพลพูดแล้วครับ หนึ่ง บาทไม่ได้เก็บวันละ ยี่สิบห้า ตังค์ได้ไหม สี่วันเป็นบาทหนึ่งได้ไหม <laughs> นะคะ เพราะว่าน้อง เพราะว่าน้องโควิดอ่ะ เขามาช่วยเราให้เราได้ข้อคิดเกี่ยวกับการเงินได้เยอะ เยอะมากๆนะคะ ปริตาก็เลยแบบ มันอาจจะสั่นๆนะว่าใช้ใช้ มือจับแท็บเล็ตอ่ะมันมันหนักอืม ปริตาก็เลยโอเคอะมาลองฟังแล้วก็ ทดลองทำเลยนะ โหลดแอปมาแล้วก็ลงทะเบียนออนไลน์เลย ปริตาจะเป็นคนแบบนี้คือทำอะไรคือตัดสินใจแล้วจะทำทันที ก็ซื้อจำได้ว่า เมื่อกี้แบ่งปันคลิปอะไรไปอ๋อทำในสิ่งที่เรารักนะคะแล้วก็เกิดก่อรายได้ให้กับตัวเราเอง สร้างคุณค่าให้ตัวเองแล้วก็สร้างคุณค่าให้ผู้อื่นด้วย ปริตาก็ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดในเดือนกันยายน ขอบคุณเดือนกันยายนที่ผ่านมาเนาะให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้รู้จักการเป็นแม่ค้าให้รู้ให้รู้จักแอป Hello Go การลงทุนต่างๆในการเพิ่มช่องทางการ รายได้ไหลของการเงินมาหาเรามากขึ้นนะคะเพราะว่า ทองตอนนั้น มีช่วงหนึ่งช่วงอาทิตย์ที่แล้วทองลงมากแต่ปริตาก็เหมือนกลัวตามคนอื่นอ่ะ ก็ไม่ได้ซื้อเข้าไปแล้วเนี่ยทองกำลังขึ้นอีก ก็คือสมมุติว่าตอนนั้นที่ปริตาซื้อครั้งแรกเลยนะ สองพัน บาทต่อกรัมอ่ะ นะคะในในแอปนี้นะคะบาทต่อกรัม เนี่ยเนี่ย จะเขียนว่าโอ้มองไม่เห็นเนาะ สวัสดีค่ะปริตาเนี่ยมองไม่เห็นนะอันนี้ทองของปริตานะ สองจุดศูนย์หก กรัม มองไม่เห็นเนาะ อ่ามองไม่เห็น เสียดายอ่ะ ปริตาก็เพิ่มทองเข้าไปเรื่อยๆคือหลังจากที่ฟังเอ่อโค้ชเป้แล้วปริตาก็เลยแบบว่าเก็บเงินวันละยี่สิบ นะคะเดี๋ยวจะมีกระปุกนะอันนี้เป็นเป็นเป็นเพ เป็นเรื่องของการเงิน คลิปนี้เดี๋ยวปริตาจะเอากระปุกมาให้ดูโค้ชเป้บอกว่าต้องทำยังไงนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้ว เนี่ยโค้ชเป้บอกว่าให้เขียน ให้เขียนในกระปุกนะคะฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงินขอบคุณเงินปริตาเขียนขอบคุณเงินทุกจำนวนที่ฉันเคยได้รับมาตลอดชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างคือพลังงาน นะคะเมื่อเราเรียนรู้แล้วนะคะ เราก็ลงมือทำปริตาก็มาติดป้ายไว้นะคะ เหมือนเหมือนตัวเราเองอะโปรแกรมจิตของตัวเราเองอะหลายคนก็อาจจะบอกว่ามันเรื่องจริงเหรอก็ตัวก็คนที่ทดลองคืออะไรชาวญี่ปุ่นอะที่บอกว่า น้ำเนาะ ข้าวทดลองน้ำหรือทดลองข้าวเออทดลองน้ำที่บอกว่าที่ติดป้ายไว้แล้วก็คำพูดของเราก็แก้วหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะน้ำนี่มีประโยชน์อีกแก้วหนึ่งก็แบบ ว่าด่าน้ำอ่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ย พูดคำด่า พูดคำดีๆ เนี่ย ทั้งสองอันเนี่ย คือเป็นน้ำจากแหล่งเดียวกันนะคะ น้ำจากแหล่งเดียวกัน กลับกลายว่าเขาเมื่อเขามาพิสูจน์ น้ำจากที่เดียวกันนะ แต่ว่าใส่คนละแก้ว แต่ว่าคำพูดด้านนี้จะดี คำพูดแก้วด้านนี้จะเป็นคำพูดที่ด่า อืม แล้วก็เลยแบบเอาไปพิสูจน์ เป็น เขาเป็นแบบ ไป ไปค้นหาดูได้นะ ผลึกเขาสวยงามมาก แก้วที่แบบพูดแต่คำดีๆอ่ะ แล้วก็พูดคำด่าก็จะเป็นแตกแบบน่าเกลียดอะเนาะ เหมือนตัวเรานี่แหละ เราก็คือพลังงาน เงินก็คือพลังงาน สิ่งไหนที่แบบว่าเราใช้อยู่ เราก็ติดไปในคำสิ่งดีๆ ฉันคือแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันรักเงินนะ คนเป็น คือในสิ่งที่ ถ้าเราเชื่อสิ่งไหน เราศรัทธาสิ่งไหนนะคะ สิ่งนั้นก็จะเกิดคุณค่าและเกิดผลลัพธ์นะคะ เกิดผลลัพธ์ให้ ให้เห็นแบบชัดเจนเนี่ย ปริตาเก็บมาวันที่ วันที่สามนะ โค้ชเป้บอกว่า ณ สิ้นเดือนต้อง ต้องเอามานับก่อน ปริตายังไม่นับเลยอ่ะ คือบาง มี มีบางวันที่ลืมบ้างนะคะ ที่ลืม ที่ลืมใส่บ้าง ปริตาก็ต้องมา มาทบใส่ ปริตาจะใส่แบงค์ยี่สิบ หรือบางทีถ้าได้เงินจากอะไรมา ปริตาก็จะ เนี่ยค่ะ อันนี้ประมาณเนาะ วันนี้วันที่สามเนี่ย ส่วนมากจะเก็บแบงค์ยี่สิบ เก็บแบงค์ยี่สิบ ขอบคุณมาก ก็เลยทำให้ ปริตาแบบรักตัวเองอ่ะ ภูมิใจในตัวเองว่า เมื่อเราทำสิ่งไหนอ่ะ ปริตาแบบได้ยินมาได้ฟังมา ปริตาจะลงมือทำทันทีนะคะ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ดีเขาคงไม่ ไม่บอกแล้ว เขาคงไม่ ไม่มาพูดหรอก แต่อันนี้แบบว่าเป็นสิ่งที่ดีอ่ะ เราก็ทดลองทำ เราก็ไม่เสียหาย ก็การเก็บเงินเราก็มีเงินเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะเพื่อนๆ ปริตาก็เลยแบบ เออ แบบเนี้ย เนี่ยก็เก็บมาเรื่อยๆนะคะ บางทีก็ใส่ให้กับตัวเองบ้าง ได้เงินจากขายของบ้างนะคะ เนี่ย อืม นะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ คนคนบอกว่า โอ้ ไปหอมเงินด้วย หอมอ่ะ เงินมันหอมจริงนะ เราก็รักเขานะ เพราะว่าเขา ถ้าไม่มีเงินนะ ปริตาอยู่ไม่ได้จริงๆ เพราะว่าไหนจะค่าไฟ ค่าน้ำ ค่าซ่อมรถ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าอะไร เนาะ ทุกๆอย่าง เป็นคนมีค่า เนาะ เป็นคนมีค่าเนี่ย เนี่ย เดือนกว่าๆ เดือนกว่าๆนะคะ ปริตาก็ต้องขอบคุณมากๆเลยอ่ะ บางคนเก็บเดือนละสิบ แล้วโค้ชเป้บอกว่า ถ้าเก็บเดือนละสิบใช่ไหม สามสิบวันก็จะเป็น สามร้อย บาท ซึ่งโปรแกรมแอป Hello Go อ่ะ ที่เพื่อนๆดูอ๋ออันนี้เป็นรูปเงินเลยนะสิบล้านอันนี้ <laughs> โปรแกรมแอปหน้าจอ นะคะ ก็ปริตาก็เลยบอกว่าสิ่งนี้แหละมันทำให้เราแบบ เอ่อที่จะ แบ่งปันกับ เพื่อนๆได้เพราะว่าเราทำจริงไงแล้วเราก็เอาเงินจากที่เก็บได้สามสิบวันอะ มา มาเพื่อ ไปซื้อทองนะคะทองเราก็ฝากไปสามร้อยบาทครั้งแรกนะคะฝากไปสามร้อยบาท แล้วก็ ทยอยซื้อวันละสิบบาทหรือครั้งละสิบบาทก็ได้แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะคะสะสมไปเรื่อยๆถ้าบอกว่าแอป Hello Gold น่าเชื่อถือไหมปริตาก็ว่าน่าเชื่อถือนะถ้าโค้ชเป้ออกมาบอกขนาดนั้นแล้วก็มีหลายๆคนที่แบบว่า เป็นไอดอลเป็นแบบคือเขาเขาใช้มาแบบ ใครอะนะคะหลายสองสามปีแล้วมั้ง นะคะหรือก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าปริตาไม่แน่ใจแต่ปริตาก็ไปดูโค้ชเป้แล้วก็ไปเข้าไป search ดูใน Google search ดูใน เอ่อ YouTube อะไรเงี้ยแต่มันมีก็ของ ไลน์ ก็มีนะคะของหัวเซ็งเฮงอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันแล้วแล้วแต่แล้วแต่ปริตาก็ คือปริตา ชอบอันไหนก็อันนั้นแหละเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆขอบคุณมาก ปริตาฉีดฉีดน้ำหอมใส่เงินด้วยเพราะว่าเรียนรู้มาเราก็ทำไม่เสียหายนะคะขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มาอยู่กับเราไปไหนเราก็อบอุ่นอะถ้ามีเงินเนาะถ้าไม่มีเงินก็หน้าแห้งหน้าจ๋อยอะ จะซื้ออะไรได้บ้างล่ะค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตที่เราต้องจ่ายคุณบอกโอ้ยเงินมันน้อยนิดดูถูกเงินมาก นะคะ อืม แต่ยังไงเราก็ต้องให้ตัวเองนะคะเงินเดือนออกมาไม่ใช่ว่าคือยิ่งเป็นมนุษย์เงินเดือนแบบปริตาแล้ว ภูมิใจมากๆที่แบบสิ้นเดือนมาก็ยังเก็บเงินได้อะ ใช่ไหมยังเก็บเงินได้เป็นแบบ เอ่อ ยังบริหารเงินถึงสิ้นเดือนเนี่ยอืมโอเค นะคะปริตามาแนะนำ มาแนะนำแล้วก็มาแบ่งปันนะคะการเก็บเงินของปริตามีกระปุกเยอะข้างหลังอะ่ะ เป็นส่วนมากเป็นของออมสินนะคะ <laughs> หรือใครอะไรก็ตามแล้วแต่ขอบคุณมากๆสำหรับเงินนะคะที่มาอยู่กับแม่นะอืม เราต้องเก็บนะคะเราต้องเก็บรู้จักเก็บรู้จักออมรู้จักใช้รู้จักหานะคะ เงินทองงอกเงยพูดขอบคุณเขา บ่อยๆไปไปดู ของครูนิกกี้ได้นะคะครูนิกกี้ เพจครูของครูนิกกี้นะคะเรื่องขอบคุณเงินเนี่ยเห็นชัดเจนมากใครๆคนที่สอนเนี่ยต้องต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณต้องเลยแหละต้องเลยอ่ะต้องขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา ได้รับนะคะ เกื้อกูลเรา อืม ว่าเราทำมาหากินทำเงินเดือนเพื่ออะไร เพื่อเงินนะคะ เพื่อเงิน แต่ก็ไม่ใช่แบบว่าให้เงินเป็นเจ้านายเรานะคะ ที่แบบว่าออกคำสั่งเราเพื่อแบบต้องไปทุจริตไปคดโกงฆ่าใครอันนั้นก็ไม่ใช่นะคะ อืม โอเค หรือไปคดโกงฉ้อราษฎร์ใต้โต๊ะอะไรปริตาไม่ชอบแบบนั้นนะคะ โอเค ขอบคุณนะคะ อ่ะ แบ่งปันแล้วแบ่งปันกันเก็บเงิน เดี๋ยวปริตาเนี่ยจะรวบรวมเงินเนี่ยไปฝากแบงค์ แล้วก็โอนเข้าแอป Hello Go เพื่อซื้อทองนะคะ เพื่อซื้อทอง ไม่รู้เท่าไหร่นะ ก็น่าจะเป็นพันหรือเปล่านะคะ น่าจะพันกว่าบาทนะคะ ก็ขอบขอบคุณตัวเองเหมือนกัน อ่า ขอบคุณโค้ชเป้ที่แนะนำนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนสอนให้ปริตา ขอบคุณเงิน ขอบคุณสิ่งที่เราได้รับเนาะ ขอบคุณมากๆ สำหรับวันนี้เนาะ ปริตาก็มาคลายเครียดเรื่องของการแบ่งปันเนี่ย ปริตาทำคลิปที่สองแล้ว การขอบคุณเงิน <laughs> การขอบคุณเงิน การ การเก็บเงินวิธีการเก็บเงินของปริตานะคะ จากมนุษย์เงินเดือนเนาะ จากไม่มีอะไรกลับกลายว่า เออ สามารถเราสามารถที่จะมีอิสรภาพนะคะ ทางการเงินได้นะคะ พอมีพอกินน่ะ ไม่ต้องไปติดหนี้ยืมสินใครอะไรอย่างเงี้ย ดูแลรับผิดชอบตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ว่าเมื่อเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจริงๆอ่ะ คนที่อยู่กับเราคือตัวเราเองนะคะ เราก็ต้องดูแลบริหารจัดการนะคะ จัดการตัวเอง รับผิดชอบตัวเอง ในทุกๆด้าน ความสุขของตนเองต้องมี ความร่าเริงก็ต้องมี เพิ่มเติมเข้าไป ความรู้ก็ต้องมีนะคะ แล้วก็สิ่งดีๆก็จะตามมา โอเค วันนี้ขอบคุณ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะคะ เป้าหมายคือการมีอิสรภาพทางการเงิน เราต้องจัดสรรหา ขอบคุณมากๆ เออ โอเค เมื่อกี้มันมืดไปหน่อยเพราะว่าปริตาวางไว้โต๊ะนะคะ ถ้ายกขึ้นมาอย่างนี้มันจะแสงมันจะขึ้นหน่อย แต่ว่ามันไม่มีที่ตั้งอะนะคะ จะได้แบบว่าเห็นหน้าชัดๆหน่อย โอเค ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ